โอ้ โอ้โทษโทษโทษเห็นไหมเอาเอาเอาโทษโทษค่ะ
โน้ตโน้ตมานี่
โทษค่ะ จ้า
พี่พี่มันจะต้องเสียงเสียงตั้งตั้งเสียงมาพี่เพราะว่าผมตะเวนอยู่พี่ตะเวนอยู่พี่เออผมไม่ได้พี่ผมลูก ผมมันยังโดนลูกเออ อ่าครับพี่เดินพี่เดินไปลักษณะนี้แหละขนาดไม่สิละ เดินเส้นกลางไป ไม่มันได้เริ่มหลุดกับ ปกติมันจะล็อก ทีนี้เวลาเผลอปล่อย ยอมยอมยอมครับ
คอเด้งดึง
ความสนุกเพื่อส่วนรวมก่อน ได้เห็นภาพได้เห็นภาพ นี่แหละที่เดินคู่ขนานไปสิแล้วเพราะว่าลมมันจะลงพอดี
โอ้ยบรรยากาศพี่น้อง
พระอาทิตย์มันอยู่ทางขวามือเขาเออ
มาเด้อค่ะพี่น้องเอาบุญนำกันเด้อค่ะ
ยังเริ่มเริ่มเสียงเริ่มไกลออกไปเลย ดูรู้เลยว่าเริ่มห่างแล้ว เสียงจะเริ่มไกลไปเรื่อย
อืม
ยังไหนบอก
<laughs> โอ้ย เอา เหยียบกันละบาดเนี่ย
แปดโมงครับแปดโมง มันก็โมงแปดโมงกว่าแปดโมงสี่
อ่าถ่ายให้เลย ถ่ายให้ทุกคนค่ะ เอา <laughs> เมื่อยอีหล่าเมื่อยค่ะระบาดนี่
สองกิโลพุ่นเด้อนี่
แม่นค่ะว่าแม่นไกลๆเด้โอ้ย อ่า อ่า <laughs> เต้นไปแล้ว
แต่เมียงามต่างห้างเก่งเยอะเมียงามต่างห้าง
อุ้ย <laughs> สนกันสนกัน อุ้ยพี่น้องเบิ่ง
อาจจะยุ่งแน่นะครับพี่น้องเพราะว่า หมุนหน้าหมุนหลังครับคนเยอะมาก
บรรยากาศดีครับพี่น้อง
เพราะว่าหันหน้าหันหลังถอยครับพี่น้องก็ได้ยินคนไทยล่ะ ขอโทษพี่น้องเด้อครับอย่าบ่นิ่งแน่ครับเมื่อบ่นิ่งบ่อย่างแน่ครับนี่มา จอดจอดรอครับ
ผู้จัดการแอบไปนอนแล้ว